สวัสดีครับ จากร้านสินค้ามือสองนะครับ ไอ ที ทู Hand ภูเก็ตฮะวันนี้เรามีโปรเจคเตอร์เป็นของ Dell รุ่น หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เอช ดี เข้ามานะครับ อันนี้ตัวนี้เนี่ย ครับสภาพโดยรวม ผมจะให้ดูการใช้งานนะครับ ก็หลังจากจ่ายไฟเข้าไปนะฮะเปิด จะเปิดเครื่องนะครับ นี่นะ ขอยกขาขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราเคยรีวิวไป ก่อนหน้านี้นะครับ สว่างมากครับรุ่นนี้ เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าของก็หายไปพักใหญ่ๆ เดี๋ยวจะลองมาจะลองต่อทาง เอช ดี เอ็ม ไอ ดูนะครับ อันนี้เป็นโฟกัส ก็ตอนนี้ผมนำเครื่องนะครับต่อด้วยโทรศัพท์ ของผมมันเป็นโน้ตนะ มันก็เลยเป็นขึ้น เด็กซ์ ที่หน้าจอนะ นี่นะครับ อ่าก็เราจะลองเปิด YouTube ดู นี่ฮะ ผมมันจะเป็นอย่างนี้ จริงๆมันชัดนะฮะ กล้องมันไม่โฟกัส เข้าไปใกล้ๆเลย มือถือมันไม่โฟกัส นี่นะครับ ตัวเครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะให้ดูเมนู อยู่นี่ครับเมนู อยู่นี่ครับเมนูเครื่องนี่ครับผม ขึ้นที่หน้าจอ มันโทรศัพท์มือถือมันถ่ายยากมากค่ะจะให้แบบชัด โอเคครับ เหลื่อมๆนั้นจริงๆมันปกตินะครับ ให้ดูว่ามันยังใช้งานได้ปกติ Information โอเคครับ หลอดภาพก็ใช้ไป เก้าร้อย กว่าชั่วโมง ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด สอง สอง นะครับ ไอ ที ทู Hand ภูเก็ต หรือว่าร้านสินค้ามือสองภูเก็ตนะครับ ตัวนี้เป็น Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เอช ดี นะฮะ มี Input เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ นะครับ แล้วก็เป็นพวก S Video แล้วก็เป็น เอ วี นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการสอบถามเข้ามาครับ สวัสดีครับ